ก็กราบสวัสดีงามๆกับทุกคนนะครับ ผมมดซ่าเดวับมารายงานตัวแล้วครับ เดี๋ยวดัง เดี๋ยวดัง แหมดังแล้วครับ ดังแล้ว ดีดังก็มาดำเนินเรื่องและ พูด สนทนากันต่อนะครับ ก็ไม่ได้สนทนาอะไรมากครับ ก็สนทนากับกล้องเนี่ยแหละครับ <laughs> ไม่มีคนคุยด้วยครับ ก็เป็นยูทูบเบอร์ต้องคุยกับกล้องครับเอาง่ายๆคือต้องคุยกับกล้องให้ชินนะครับ แล้วก็ ใช้สายตามองกล้องให้แบบ พอเหมาะพอควรครับ ไม่ต้องไปเล็งกับแสงมากครับ คือแบบใช้ อารมณ์สื่อสารกับมันนะครับแล้วคุยออกมาโดยใช้ ความรู้สึกเรานะครับ พูดไปนะครับ แล้วเราจะ มีความมั่นใจขึ้นในตัวเองในการปลุกความมั่นใจในตัวให้มี energy ในการพูดนะครับ เราก็ต้องมั่นใจในตัวเองนะครับ เป็นยูทูบเบอร์มันต้องคู่ควรกับความมั่นใจและการพัฒนาตัวเองอยู่แล้วครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เป็นหลักธรรมชาติของการทำ YouTube อยู่ครับ ความมั่นใจและพัฒนาตัวเองครับ ผมคลิปนี้ก็ไม่มาในความรู้อย่างเดียวครับ จะมาในการสร้างแรงบันดาลใจด้วยครับ แล้วก็ ออกแนวจะมีความเป็นแบบ มีปรัชญาด้วยครับปรัชญาด้านจิตวิทยานะครับ ที่ผมเจอกับตัวนะครับ คือ ความว่าพุ่งไปนะครับ พุ่งไปพุ่งเกินความสามารถขีดความสามารถนะครับ คือเราจะพุ่งไปได้แล้วเนี่ยก็คือต้องใช้กำลังใจและกำลังแรงอย่างมากนะครับ คือต้องใช้ พลังกายพลังใจรวมบวกกันเป็นหนึ่งเดียว คือเอาแง่บวกเป็นที่ตั้งแล้วก็คิดในแง่บวกพุ่งไป สู่เป้าหมายนะครับ ก็ไม่ใช่แค่วันสองวันนี้ครับ ถ้าใครตั้งเป้าหมายที่จะเก็บเงินนะครับ เงินนั้นก็มีอยู่แบบมีเป็นหลักเจ็ดหลักใช่ไหมครับเจ็ดหลัก หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านล้าน เราสมมติว่าเรามีการเก็บตังค์อยู่ในบัญชีใช่ไหมครับ แล้วเราคิดว่าเราจะเก็บตังค์ได้เท่าไหร่ หรือจะเก็บในกระปุกออมสินก็ว่ากันไปนะครับว่า เราจะเก็บแบบไหนเราเลือกได้นะครับ คนเราเลือกได้กับตัวเราเอง ใช้ชีวิตด้วยตัวเราเองนะครับ ตอนเด็กเราอาจจะโดนพ่อแม่ปลูกฝังมาให้ใช้ชีวิตแบบนี้แบบนี้ แต่เราโตมายังไง เราต้องใช้ชีวิตแบบความ ที่ว่าแบบเราต้องใช้ชีวิตแบบ ตัวของเราเองอยู่ดีนะครับ ก็จะมีคำยกตัวอย่างมาอย่างเช่นคำว่า อัตตาหิอัตตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับอย่างนี้คำนี้ก็เป็นคำที่ดีนะครับ เป็นคำที่ ถือว่ามีสาระมากเลยครับ เป็นคำของพระครับ เป็นคำ ภาษาบาลีที่ผมจำได้มาตั้งแต่เด็กครับ ก็จะเคยเรียนและรู้กันอยู่นะครับ ก็คือเรียนมาจากพุทธศาสนาครับ ก็คำว่าอัตตาหิอัตตโนนาโถก็แปลตามตัวอยู่แล้วครับว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคือเราต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนทั้งสองอย่างครับ มีสองอย่างนะคือ กายภาพทางร่างกายเราแล้วก็ทางจิตใจเรานะครับ จิตใจก็คือจิตภาพนะครับ ก็ถ้าผิดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยครับ ก็จากความเข้าใจความรู้ของผมนะครับ ที่ประสบพบมากับตัวนะครับ ก็คือว่า ยกประเด็นก่อนนะครับว่า พุ่งไปในที่นี้ก็คือ แบบว่าเราต้องใช้ความ คำว่า อัตตาหิอัตโนนาโถพุ่งไปนะครับ พุ่งไปสู่เป้าหมายนะครับ คือถ้าเรามีขยาย คนที่เราจะช่วยเหลือเราได้แล้วนะก็คือ ผู้ช่วยครับ ก็อาจจะแบ่ง ความสามารถแต่ละผู้ช่วยไปครับในการทำ YouTube ครับ คนหนึ่งอาจจะถนัดตัดต่อ คนหนึ่งอาจจะถนัดถ่ายคลิป หรือว่าถือกล้องให้เราหรือคนหนึ่งอาจจะถนัด พูด present เป็นเจ้าของช่องนั่นคือตัวผมนะครับผมก็ทำเกี่ยวกับช่องที่มีชื่อว่า Mosa The Warp V2 นะครับไปติดตามกันได้นะครับ
ไป
เราต้อง สมควรทำได้แล้วครับ YouTube ถ้าเกิดเราไม่มีตังค์ใช้นะครับแต่พ่อผมก็ยังมีตังค์อยู่ครับ แต่ผมก็ไม่อยาก ไปรบกวนพ่อมากครับ ก็อยากหาเงินได้บ้างครับ ก็คือพยายามหาอยู่ครับ ก็ ผมก็เลยพุ่งมาถึงจุดนี้ครับ คือ 81 ซับครับ ก็ยังไม่ ตอบโจทย์แห่งความสำเร็จเท่าไหร่ครับ ก็ขอให้ทุกคนไปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คือกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องผมเนี่ยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอไหว้กับหน้าที่นี้นะครับ ไม่อยากร้องไห้ครับ เดี๋ยวดราม่าครับ คือว่า พุ่งไปที่นี้ก็คือ เราจะพุ่งไปสัก1 ปีได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ มันคือไม่ได้ ข้ามอนาคตไป1 ปีไม่ได้ครับ คือความสำเร็จมันอยู่ที่ปัจจุบันเราครับ คือ ปัจจุบันเราต้องอยู่กับปัจจุบันนะครับ ว่าเราทำอะไรอยู่ คือทำให้มีสาระและมีประโยชน์ครับอย่างเช่นเราทำบุญไปนะครับ เราทำบุญเราหวังผลใช่ไหมครับ หวังผลแล้วเราทำบุญเนี่ย ทางจิตใจเราก็ดีใช่ไหมครับ ดีด้วย เราก็ต้องทำทางจิตใจให้ดีด้วยครับ คือทำบุญในใจทำจิตใจให้ดี แล้วก็เป็นคนดีแก่ตัวเราด้วย แล้วก็ การกระทำเราด้วยครับการทำเป็นตัว ความคิดเราจะสื่อแห่ง สื่อการกระทำออกมานะครับ คือสื่อการกระทำออกมา คือกำหนดการกระทำออกมา คือเราคิดจะทำบุญวันนี้นะครับ คิดจะทำบุญวันนี้ วันนี้เราคิดว่าจะทำบุญ5 บาทเราก็ทำไป ตอนนี้เราจะคิดจะว่าเราจะทำคลิปเราก็ทำไปสัก1คลิป แล้วต่อไปอาจจะทำสัก3คลิป2คลิป3คลิปอะไรก็ว่าไปครับ ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจุดมุ่งหมายมันก็จะสำเร็จเองนะครับ คือบุญนี่มันสะสมได้ แล้วก็ความสำเร็จมันก็สะสมได้เหมือนกันนะครับ ทางจิตวิทยาก็ อาจจะมี คำว่าที่มีคำว่า ถ้าเรียกก็เป็นเงินนะครับ เป็นเงินทาง เอาเงินช่วยให้ช่วยเอาเงินมาช่วยในการหารายได้เราก็คือ passive income นะครับ เอาเงินเป็นตัว ออกแรงหาเงินให้เรานะครับ เอาเงินเป็นตัวทำงานเรานะครับ ให้เรานะให้เงินกับเรานะครับ เอาเงิน ใช้เงินเป็นตัว ทำเงินให้แก่เราก็คือ passive income คำนี้ผมไม่ถนัดพูดครับ passive income อะไรสักอย่างนะภาษาอังกฤษ สังเกตว่าผมตัวผมอยู่ไม่นิ่งครับ คือแบบ จิตใจไม่อยู่เนื้อตัวครับ คือแบบ นอนน้อยเลยครับ ทำคลิปใน YouTube ครับก็คืนนี้ก็นอนไปครึ่งคืนเองครับเพิ่งตื่นมาตอน ตี 3ครับตี 3ตี 4ก็ไม่นอนแล้วครับตี 4แล้วก็ตี 5ไม่นอนแล้วก็ มาคิดคอนเทนต์เนี่ยแหละครับ
ซึ่งอย่างเช่นเปรียบเทียบชีวิตอย่างตัวผมนะครับ คือใช้ชีวิตแบบไม่คุ้มเลยครับ แบบ แบบ ทำอะไรก็ทำอะไรแบบ เกินตัวเกินนะครับ แบบใช้ชีวิตแบบ ไม่สมถะเรียบง่าย ไม่ใช้ชีวิตวิถี slow life เท่าไหร่นะครับ คือจะเร่งรีบไปหน่อยนะครับ คือแบบไม่ถ้าใช้ชีวิตแบบ slow life นะก็คือเดี๋ยวผมจะพูดอีกอย่างนะครับ คือพูดอีกทีนะครับ คืออย่างแรกก็คือผมจะรู้อย่างแรกก็คือเกี่ยวตัวผมก่อนนะครับ คือผมก็จะแบบเป็นแบบคนแบบ กินกาแฟก็กินนะครับ เช้ากินนะครับกินไป มั่วซั่วกินไปหมดกินแต่ละวันก็อยากกินก็กินตรงไหนก็ตามใจตัวเองครับถ้าตามปากมากก็กลัวจะเป็นโรคอะไรสักอย่างครับ เป็นโรคแบบเกี่ยวเบาหวานอะไรเงี้ยครับผมก็กลัวเหมือนกัน แต่ว่าผมก็จะเปลี่ยนวิถีใหม่เป็นวิถี slow life แล้วครับ แล้วพอเพียงด้วย คือใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสมถะ แล้วก็ ดื่มด่ำกับชีวิตวิถีธรรมชาติบ้างครับ แล้วก็ มีอะไรใกล้ตัวก็เอามาใช้ครับ คือใช้ยาสีฟันมาก เราเหลือน้อยแล้วเราก็ จะบีบนะครับ ถ้าเหลือน้อยแล้วเราไม่ต้องซื้อใหม่ครับ คือ ซื้อใหม่ก็เปลืองตังค์ครับ คือใช้อันเก่าให้หมดก่อนนะครับ คือวิถีพอเพียงแบบ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่9ของเรานะครับ ใช้ชื่อ slow life นี่ก็คือแบบมีสติสัมปชัญญะ ค่อยๆใช้ไปแบบมีเป้าหมายครับไม่ใช่ไม่มีเป้าหมายนะครับ แล้วก็แบบทำงานเท่าไหนก็เท่านั้นครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับวันนี้ถ้าทำไม่เสร็จก็ค่อยทำพรุ่งนี้นะครับก็เป็นอะไรที่เรียบง่ายดีครับ หยิบจับอะไรก็ดีง่ายดีครับคือแบบไม่ใช้ทุนนิยมไม่ใช้อุตสาหกรรมเยอะแยะไปจนเกินตัวนะครับ จนเกินความสามารถของเราขีดจำกัดของเราเงินเดือนแค่ 30,000 บาทของพ่อผมก็ยังไม่พอครับถ้าเกิดใช้อย่างนั้น ก็ต้องคิดดูให้ดีนะครับว่าใครที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยหรูหราเกินก็ จะมีการ อาจจะล้มละลายหรือไม่ก็ ถ้าเป็นธุรกิจนะครับอาจจะล้มละลายหรือไม่ก็ อาจจะหมดตัวก็ได้นะครับคิดดูให้ดีนะครับ ใครที่บริหารธุรกิจก็บริหารให้ดีนะครับผมก็ขอสาธุกับทุกคนนะครับขอให้บริหารได้ดีเถอะครับขอให้ประเทศชาติของเรา รุ่งเรืองต่อไปนะครับขอให้โควิดหายไปครับเพราะซึ่งตัวผมก็อยากออกไปนู่นออกไปนี่ด้วยครับก็ อยากจะไปใช้ชีวิตวิถี แบบ ไม่ใช่ slow life เมื่อก่อนนะครับอาจจะเป็นเมื่อก่อนนะครับเป็นเมื่อก่อนหมายถึงเมื่อก่อนนะครับผมอยากไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ก็ขี่รถซิ่งไปไหนก็ไปครับก็คือให้พ่อผมขี่ไปก็ไปเที่ยวลพบุรีเชียงใหม่แล้วก็ไปครับอย่างนั้นใช้วิธีแบบเร่งรีบครับใช้วิธีแบบเร่งรีบไปนะครับ ซึ่งผมก็จะเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ไปกดไลค์ผมนะครับซึ่งผมก็อยากพูดอีกนิดนึงนะครับว่า เราต้องใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับ ถ้าเรามีเยอะก็ค่อยใช้พอประมาณนะครับไม่ต้องใช้แบบเกินตัวนะครับ แบบ ใช้เขาเรียกว่าอะไร เอ็นดูเขามากเกินไปเอ็นเราจะขาดนะครับถ้าเราไปเกรงใจคนอื่นมากถ้าใครมาเสนอสบู่สักก้อนให้เราแล้วบอกว่านี่300 500แบบเป็นโปรโมชั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เราจ่ายตังเกินขนาด ของตังไปนะครับเกินจำนวนของตังครับใช้คำผิดนะครับ <laughs> จำนวนของตังนะครับก็ อย่าไปทำอย่างนั้นนะครับคืออย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆครับคือ เกรงใจตัวเองบ้างนะครับว่าเรามีตังเท่าไหร่ครับพอเพียงแก่ตัวเองครับ
ก็สงสารผมก็ไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คือกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องผมนะครับ
แล้วก็ที่ว่ามีคำอย่างเช่นนี้ครับ คำว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นก็คือ เราต้องอยู่กับปัจจุบันใช้คำนี้ให้อยู่กับปัจจุบันครับ ดำเนินมันต่อไปทีนิดทีนิดทีนิดครับ แล้วก็ มันก็จะสำเร็จเองนะครับ เราจะ ใช้งานชีวิตเราอย่างคุ้มค่าเนี่ยครับใช้ชีวิตอย่างมีคุ้มค่าเนี่ยก็คือ เราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนครับคือจะช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยช่วยเหลือตัวเองเรารู้ว่าถ้าเราจะ ช่วยเหลือคนนี้เรามีความรู้มากพอเกี่ยวให้ความรู้เขาหรือเปล่า แล้วก็คนนี้มีความรู้ ก็เหมาะมาช่วยเราได้หรือเปล่าเราก็ต้องมองจริตด้วยครับว่าคนนี้เขาเป็นคนยังไงเหมาะกับเราไหมคนนี้จะมาช่วยเหลือเราได้ไหมถ้าเกิดเขาเป็นคนไม่ดีหรือเป็นคนที่แบบไม่มีน้ำใจเขาอาจจะไม่ช่วยเราใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเรามองหาคนที่เขามีความรู้แล้วมีน้ำใจด้วยเราก็ อาจจะดึงเขามาทำ YouTube ด้วยก็ได้ครับ ก็ดีครับก็หาคนดีๆเข้ามาดีกว่าครับอย่าไปหาคนไม่ดีเลยครับ โอเคครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับคือแชร์ลูกโซ่ความคิดเห็นความรู้ของผมนะครับเกี่ยวกับ คติธรรม ประจำชีวิตของผมนะครับคือข้อคิดเห็นนำใจของผมนะครับ ก็มีดังนี้ครับเช่น ที่ว่า เราเปรียบกับเป็นวัวตัวหนึ่งที่กินหญ้านะครับคือ ถ้าเรากินหญ้าอยู่วันยังค่ำก็คือ กินไปเรื่อยแล้วไม่รู้เป้าหมายว่าเราจะทำอะไรครับคือเขาคู่หนึ่งเป็นอาวุธของเรา เราใช้จะทำอะไรมันก็ได้ครับก็คือถ้าเรามีเป้าหมายสีแดงก็คือเป้าหมายที่เราไม่ชอบคือ ความผิดพลาดความสิ้นหวัง ความท้อแท้ใช่ไหมครับเราก็ต้องพุ่งชนมันไปให้สำเร็จนะครับ คือชนมันไปคือให้มันขาดไปครับให้กระดาษสีแดงนั้นขาดไปเลยคือความสำเร็จเราจะมีเบื้องหน้าครับคือทิศเหนือนะครับทิศเหนือคือเปรียบผมส่วนตัวผมคิดแล้วว่าทิศเหนือเป็นอนาคตของผมนะครับ และทิศใต้ก็คืออดีตนะครับคือ เกี่ยวกับเราคิดว่า เราจะไปข้างหน้าก็คือต้องอยู่กับปัจจุบันก่อนนะครับคืออย่าคิดไปล่วงหน้าไปก่อนนะครับ คุณอยู่ปัจจุบันก่อนแล้วก็อย่าเดินถอยหลัง ก้าวหลังไปครับคือถอยหลังดิ่งลงเหวนะครับ ก็คือทิศใต้ครับ ทิศใต้ก็คือเป็นอดีตของเราส่วนซ้ายขวาคือ ซ้ายก็คือสติ สัมปชัญญะคือขวานั่นเองครับ ก็คือ เช่นนี้ครับคือเช่นนี้ครับคติธรรมของผม ก็คือสตาร์ทชีวิตให้อยู่กับปัจจุบันนะครับแล้วก็มีสติกับสัมปชัญญะของเรานะครับสติสัมปชัญญะของเราควบคู่ไปด้วยนะครับแล้วก็คือ อยู่กับความไม่ประมาทแล้วก็ เป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ ถ้าเราดิ่งลงเหวถอยหลังลงไปเราอาจจะไม่ได้ขึ้นมาก็ได้ครับคือเกี่ยวว่า
อาจจะทั้งเป็นหรือทั้งตายก็ได้ถ้านรกบนดินก็อาจจะทั้งเป็นถ้านรก ในปรโลกก็คือทั้งความตายนะครับคือประสบ ความตายนั่นเองครับ คือความเป็นจริงคือถ้าเป็นทางโลกก็คือนรกบนดินนะครับ ถ้าเป็นทางความตายนะก็คือปรโลกครับ เปรียบได้ครับคือนรกนั่นเอง ถ้านรกบนดินก็คือชีวิตของมนุษย์เราทุกคนนะครับ อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะครับผมพูดผิดไป อาจจะเป็นตัวเราเองนะครับเราต้องมอง ปัจจุบันของเราให้ดีแล้วก็ทำอนาคตให้ดีนะครับ แล้วก็เสริมนิดนึงครับคือเป้าหมายของผมคืออยากให้มียอดซับเพิ่มขึ้น แล้วก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะคือยอดซับนั่นแหละครับยอดซับนั่นแหละ แล้วก็สักประมาณเท่าไหนก็ได้ครับขอให้เพิ่มขึ้นเยอะๆขึ้นให้มันเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับดำเนินไปเรื่อยๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็มี 4,000 ชั่วโมงขึ้นไปครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ก็อยากประสบความสำเร็จก็ต้องทำอนาคต ให้ มีเป้าหมายนะครับ ก็คือทำพัฒนาตัวเองนะครับ ก็คือ ในกฎ YouTube เขาบอกว่า แต่ให้ความรู้เกี่ยวกับ YouTube นะครับคือ100เหรียญก็คือ100ดอลลาร์ครับคือเขาจะสะสมเงินไปเรื่อยครับคือถ้าเรามีไม่ครบ100ดอลลาร์นะครับก็คือเขาจะสะสมเงินให้เราไปเรื่อยครับคือถ้าเรามีให้4ดอลลาร์ถ้าเราจะเปิดสร้างรายได้นะครับเรามีให้4ดอลลาร์ก็ยังไม่ถึงกับ100ดอลลาร์ใช่ไหมครับเขาจะสะสมเงินของเราจนถึง100ดอลลาร์ ก็คือ100เหรียญแล้วก็ ให้เงินกับเราเป็นเงินเดือนนะครับ คือถ้าครบ100ดอลลาร์อาจจะเกิน100ดอลลาร์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วเขาจะตอบแทนเงินเราให้เราทาง YouTube คือมันเป็น passive income อย่างหนึ่งครับคือทำ YouTube คือเราได้กำไรคือ เราได้ออกคลิปของเราด้วยแล้วได้โปรโมทธุรกิจของเราด้วยครับ ผมก็มีธุรกิจของผมอยู่ครับ แต่ก็ยังไม่เปิดเผยครับเพราะว่ายังไม่ เรียกว่าเขาเรียกว่า ยังไม่เป็นทางการเท่าไหร่ครับคือกำลังเริ่มทำครับ เข้าไปติดตามผมได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด ติดตามก็คือกดติดตามแล้วกดกระดิ่งในช่องผมเลยนะครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ
sto.ac.th สโลว์ไลฟ์คือวิถีชีวิตแบบช้าๆ ไม่ได้หมายความว่าให้ใช้ชีวิตแบบเฉื่อยๆ นอนตื่นสายไม่ต้องไปทำงาน แต่หมายถึงการใช้ชีวิตที่ย้อนกลับไปสู่ความเรียบง่าย เบรกตัว เองจากความเร่งรีบ ถอยห่างจากระบบอุตสาหกรรมและโลกทุนนิยม แล้วหันมาพึ่งพิงสิ่งใกล้ตัวเพื่อตัวเราเองและเพื่อสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน ซึ่งหนึ่งในผู้บุกเบิกการใช้ชีวิต
คือใครอยากรู้ พี่ Google Assistant นะ Assistant นะ Assistant เขาได้พูดไว้ว่าเนี่ยครับผมก็พูดเมื่อกี้เขาบอกมาแล้วนะครับผมจะพูดต่อนะครับ คือใครนะ เลโอ บาบูต้าเปล่า ชื่ออะไรนะ จนแพร่หลายแต่ slow life แบบจนแพร่หลายไปทั่วโลกได้แก่เลย เนี่ยว่าเนี่ยอะไรพ่อมาดูหน่อยเอาเลยคนนี้ชื่ออะไร วิถี slow life คนนี้มาดูหน่อย มาดูหน่อยมาดูหน่อย ถ่ายคลิปอยู่ครับมาดูหน่อย เอาภาษาอังกฤษไม่ออกครับผม
ไม่บอกว่าไง เนี่ย ลี
อ่านให้ฟังเลย
ลีเบปัวต้า
อะไรนี่
ลีโอ เบปัวต้า
ลีโอ แบบัวต้า บล็อกเกอร์และนัก เขียนชื่อดังชาวอเมริกันผู้ก่อตั้งเว็บบล็อก เซนฮา ฮาร์บิทนี่เซนฮาร์ดอะไรนะป่ะเซนฮาร์ดอะไร เซน ฮาฮาบิทอะ
เซนฮาบิต
เซนฮาบิทได้บอกกล่าวไว้ในหนังสือที่โด่งดังติดอันดับของ best seller เซนอันนี้อ่านว่าอะไร
เบสเซลเลอร์
seller ใช่ไหม ขายดิบ ขายดีเรื่อง The Power of Less ใช่ไหม Less L E W S ใช่ไหม Less ใช่ไหม
อืม
The Power of Less เดี๋ยวผมต้องไปเรียนมาใหม่ภาษาอังกฤษครับ <laughs> ไม่ได้เรื่องครับตั้งแต่ ประถมแล้วประถมผมก็โดนเพื่อนแกล้งครับก็เลยแบบเรียนไม่รู้เรื่องนะครับตอนนั้น เขาเริ่มเครียดตอนนั้น ทำงาน การบ้านอะไรก็ แบบมันก็ทำไม่รู้เรื่องครับมันเขียนก็ภาษาอังกฤษก็เขียนไม่เป็นครับ ต้องไปดูของเพื่อนลอกของเพื่อนครับ ซึ่งมีเนื้อหาว่าหากอยากให้ชีวิต slow life ควรเริ่มต้นจาก 10 ข้อนี้ 1. ทำให้น้อยลง แทนที่จะทำหลายๆอย่างในเวลาพร้อมๆกัน ให้เลือกทำสิ่งสำคัญที่สุด เพียงอย่างเดียวและเก็บเรื่องอื่นไว้ก่อนแบ่งเวลาให้ตัวเองหยุดหายใจบ้าง 2. อยู่กับปัจจุบันไม่เพียงแต่ทำชีวิตให้ช้าลง แต่ต้องมีสติอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ให้มากที่สุด 3. เบรกตัวเองจากโลกออนไลน์สักพัก ลองปิดมือถือหรืออุปกรณ์ไฮเทคทุกอย่างสักพัก เปิดโอกาสให้ตัวเองมี เวลาเห็นและรับรู้สิ่งรอบตัวที่เคยมองข้ามไปบ้าง แค่นี้ก็ได้สัมผัสคำว่าชีวิตได้มาก ขึ้นอีกนิดแล้ว ข้อ 4 สนใจคนรอบข้างอย่างจริงจัง เนื่องจากมีเทคโนโลยี และการสื่อสาร ผ่านโลกออนไลน์เข้ามาแย่งพื้นที่ จากที่ควรจะนั่งสบตาและพูดคุยกันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เราก็กลับทำเพียงฟังในสิ่งที่เขาพูด และคอยหาจังหวะพูดในสิ่งที่อยากพูดกลับไป ฉะนั้นใส่ใจเพื่อนครอบครัวและ คนรอบข้างให้มากขึ้น 5. ซึมซับธรรมชาติให้มากขึ้น เพียงแค่เราใส่ใจธรรมชาติมากขึ้น เปิดโอกาสให้ตัวเองเดินย่ำเท้าบนพื้นหญ้าให้สายลมพัดพาผมให้ปลิว ให้ผิวรับวิตามินดีจากแสงแดด ออกไปทำ กิจกรรมกลางแจ้งโดยที่ไม่จำเป็นต้อง เก็บเสื้อผ้าและออกเดินทางไปหาธรรมชาติจากที่ไกลๆให้เหนื่อยเลย 6. รับประทานอาหารให้ช้าลง แค่ปรับวิธีการเคี้ยวอาหารให้ช้าลงเพื่อรับรู้ความอร่อยของรสอาหารบ้าง ก็มีความสุขมากขึ้นเยอะแล้ว อย่างน้อยระบบย่อยอาหารของเราก็ไม่ต้องเร่งจน เหนื่อยภายในร่างกายสมดุลขึ้นชีวิตก็สมบูรณ์แบบได้ 7. ขับรถให้ช้าลงอาจตื่นให้เช้าขึ้นอีกหน่อย นอกจากจะทำให้ความเครียด ลดน้อยลงยังช่วยลดอุบัติเหตุด้วยและเปิดเพลงเบาๆ เพื่อผ่อนคลายอารมณ์แวะในที่จุดอยากแวะ แต่ไม่เคยได้ทำเปิดประสบการณ์ชีวิตให้ตัวเองเพิ่มขึ้นอีก หลายอย่าง 8. โลกสวยด้วยมุมมอง ง่ายๆ แค่ทำอะไรให้ช้าลงอย่างมีสติ ทำด้วยความสุขและความเต็มใจ แล้วคุณจะเห็นด้านดีๆ จากสิ่งรอบตัววันละนิดละหน่อย เปลี่ยนโลกหม่นๆ ให้กลายเป็นโลกที่สวย สดใส 9. ทำทีละอย่าง เรามีแค่หนึ่งสมองกับสองมือเท่านั้น ดังนั้นอย่าบังคับตัวเองให้ทำอะไรพร้อมๆ กันหลายๆ อย่างจับของสิ่งเดียวด้วยสองมือยังไงก็ชัวร์กว่า แยกอีกมือไปจับของ อื่นๆ ในเวลา เดียวกันนะ 10. การสูดหายใจเข้าลึกๆ เมื่อไรที่รู้สึกว่าเร่งรีบและเหนื่อยหอบ เรามาทำชีวิตให้ช้าลงและเพียงแค่ อยู่นิ่งๆ แล้วสูดลมหายใจให้เข้าปอดลึกๆ ยาวๆ สติที่บินหายไปก็จะเริ่มกลับมา ความเครียดความโกรธและความเหน็ดเหนื่อยก็จะหายไปรับรองว่าจะผ่อนคลายได้อย่างเหลือเชื่อ ดังนั้นคนที่กำลังประสบความเครียดมีโรคภัยที่รุมเร้าหรือแม้แต่คนธรรมดาลองปรับเปลี่ยนมาใช้ชีวิตให้ช้าลง ชีวิต ที่ เนิบช้าจะช่วยให้มีเวลากับตัว เองมากขึ้นอยู่อย่างมีสติ ใส่ใจในรายละเอียดรอบตัว นำไปสู่การสร้างความสมดุลให้ร่างกายและ จิตใจเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น